นี่ก็คือเห็ดอิโนกิที่เราเหลือไว้วันนั้นน่ะนะจำได้บ่งามขนาดเลยมื้อนี้มามื้อนี้งามขนาดเลย แต่ว่าเห็ดนางรมที่เหลือไว้บ่มีเห็ดบ่งามตามขอบอกว่าเห็ด MADAM อลังการแฮงงามบ่สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า MADAM HED MUSHROOM มารายงานตัวจ้าพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าอีกคือเก่าแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวแฟนเพจนำเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้สิพาหิมะเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ละลาย แต่ว่ามื้อนี้แล้วฝนตกลงมาหิมะละลายแล้วแพทก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพาแต่พ่อแม่กินพี่น้องกินเห็ดหลายสิเบื่อเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดแต่เมนูเห็ดนางรมมื้อนี้ก็เลยสิพามาสลับปรับเปลี่ยนพามาเข้าป่ากินแล้วก็เก็บเก็บแล้วก็กินประมาณนั้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าโอเคค่ะมื้อนี้อากาศก็มืดๆครึมๆจังซี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าบ่หนาวปานใดแล้วก็หิมันมันก็บ่แข็งแบบว่ามันละลายแล้วมันก็บ่แข็งเฮาก็สามารถมาเดินป่าได้เห็ดก็สิบ่แข็งแล้วก็มื้อเช้าฝนตก แต่ตอนนี้ไม่ตกแล้วค่ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องอดใจรอไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะที่ MADAM จ่งไว้กำลังตุมุติมิเป็นช่อสองช่อพ่อแม่พี่น้องจ้าต้นนี้ที่จ่งไว้เนาะไปไปรับชมด้วยกันเลยค่ะ นี่จ้ะบ่ได้พารับชมอย่างเดียวเราสิพาเก็บน้ำอันนี้นี่ขึ้นขึ้นใหม่อีกแล้วเนี่ยเห็นบ่นี่กำลังขึ้นใหม่เพียบเลยเห็นบ่ตุ๊ปุ๊ติปินั่นแม่นเบิดแล้วก็นั่นช่อหนึ่งที่ MADAM จ่งไว้เห็นบ่จ้ะแล้วก็นู่นอีกช่อหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะเดี๋ยวหาใหม่มาตอยกันเลยเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวตอยลงมาแล้วก็ค่อยมาเก็บนำกันว่าสิงามซ้ำใดเนาะแรกว่าสิบ่ให้เจ้าเบิ่งนำมันผันแจมแจ้งพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แจ้งดีไปต้นนายมามาตอยกันเลยจ้ะใหม่ข่อยเดี๋ยวเอาใหม่กันเด้อพี่น้องเอ้ยรับได้นะเด้อสาธุเนาะให้ข่อยรับได้นะเด้อพี่น้องจ๋าบาดพี่น้องเอ้ยงามบักคักเลยสิค่อยๆเอางามงามอ่อนๆเลยเอาไปลาบสุดยอดเลยโอ้ยรับก็ได้พี่น้องขอโทษเฮ้ยนี่พี่น้องบ่ได้สักเลยนึกหลายรับบ่ได้จักอันเลยต้องระวังมันสิถือดอกน้อยเพิ่นนำดอกน้อยเพียบเลยดอกนี้ต้องทำไม่ได้เข้ากระตาเลยดอกนี้เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เข้ากระตาเลยจ้ะนี่น่ารักตุมุตุมิเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาที่อันช่อแรกงามขนาดเลย ที่เราสิขึ้นมาใหม่อีกประมาณสิบมื้อพ่อแม่พี่น้องคันคันหิมะบ่มาแล้วก็สิใหญ่แบบ อีกประมาณสิบมื้อทันทีทันใดเลย เบิ่งงามบ่จ้า งามบ่อันนี้ของช่อนี่เด้อจ้าเด้อนี่ นี่ อันนี้ของช่อนี้นะจ๊ะ วันนี้ได้สองช่อจ้าสองช่อที่เราเหลือไว้สวยๆเลยค่ะ ปีเนี้ยมาดามขอบอกว่าเห็ดมาดาม อลังการแฮงงามบ่ สุดยอดเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าโอเคจ้ะไปเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บต่อรุ่นเนี้ยอร่อยมากขอบอกไปย่ำไปหยางแสบแล้วก็บ่น้อยบ่ใหญ่จนเกินนะคะรุ่นนี้มันกำลังกินเลยจ้ะนี่ นี่ แต่ว่ามันมีที่รุ่นน้อยกว่าเนี่ย รุ่นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องว่าเก็บโหลดจ้าเสียข่อยเก็บจังไดมันน้อยโพดเดี๋ยวนี้มันติดมาเนาะโอเคจ้ะไปไปลุ้นนำกันต่อได้อพี่น้องว่าสิมานบ่เนาะ มีใครจำได้มั่งจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือเห็ดอิโนกิที่เราเหลือไว้วันนั้นน่ะนะจำได้บ่งามขนาดเลยมื้อนี้มามื้อนี้งามขนาดเลย แต่ว่าเห็ดนางรมที่เหลือไว้บ่มีเห็ดบ่งามพ่อแม่พี่น้อง มันมันแบบว่า มันมันเจออันหิมะอีกรอบหนึ่งมันเลยบ่ค่อยใหญ่ แต่ลังลังลังอันก็ใหญ่อยู่ลังอันก็ใหญ่ลังอันก็บ่ใหญ่เด้อจ้ะเด้ออุ้ยพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเด้อ ปาดงามขนาดเลย นี่เห็นบ่พุ่นนะ สวยมากค่ะ สวยสวยอุ้ยสวยกำลังกินเลยจ้ะ จำได้บ่คะที่แพทจงไว้มื้อนั้นนะ เนี่ย โอ้ อื้อหือสวยมาก กำลังอ่อนๆเลยเห็นบ่ปาดพี่น้องเอ้ยเนี่ย นี่คือเห็ดเข็มทองป่านะจ๊ะเห็ดอิโนกิพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ยแบบสวยแบบเลิศเลยค่ะงามมากเลย นี่คือลักษณะของเห็ดเข็มทองป่านะคะอิโนกิหรือเห็ดเข็มทองป่าเนี่ยเห็นบ่ขาเพิ่นจะเป็นสีน้ำตาล ลักษณะดอกจะประมาณนี้จะดอกสีเรียบ หัวสีประมาณนี้แล้วก็สีเมือกเมือก ทั้งหัวเด้อจ้ะเด้อบนหัวเขาเนี่ยเขาจะมีลักษณะโดดเด่น มันสิเป็นเมือกลื่นๆลื่นๆเหมือนเห็ดละโงกเห็นไหมพี่น้องอันนี้เก็บเลยเด้อเพราะว่าเก็บเลยจ้ะ บ่บ่รอให้ใหญ่แล้วเพราะว่าตัวนั้นพ่อเก็บได้แล้วนี่ ปาดเอาไปย่ำคือสิแสบเนาะจ้ะเนาะแกงใส่หน่อไม้ก็แสบจ้ะอุ้ยสวยมากค่ะสวยสวยพี่น้องจ๋าเห็ดอิโนกิข่อยงามคักเด้อ ค่ะอาติโท โอ้โหสวย <laughs> อุ้ยภูมิใจนี่เห็นไหมล่ะเหลือไว้เราก็ได้มาเก็บอย่างนี้แหละนี่คือหน่อยค่ะแท้ <laughs> เอาเลยล่ะ เอาเก็บเก็บ โอ้ยเห็ดนางรมมันมัน มันถือไอ โอ้มันเป็นแนวนี้เลยตัวนี้พี่น้องเฮาก็สิเอาจังซี่เลยเด้อ นี่ เอากาบใหม่ไว้เอาแต่เพิ่นออกมาจังซี่ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังต่อเห็ดนางรมว่าตัวนั้นเอาไว้ก่อนซะเพื่อเฮาได้มาเบิ่งเห็ดนางรมมาเดี๋ยวสิพาอันตัดใส่กระตาเด้อ มาบัดนี้มาดามสิพาตัดใส่กระตา เห็ดนางรมมันเจอหลายแบบว่าเจอหลายวิกฤตเนาะมันก็เลย โตไม่เต็มที่นะแม่พี่น้อง แต่ว่าที่ใหญ่ก็ใหญ่อยู่ทรงสิใหญ่อยู่แต่ว่าโอ้ย มันบ่พอสิเก็บได้แหม ใจหนึ่งก็อยากถ่ายให้เบิ่งนำกันคักบัดนี้ถ่ายแล้วมันสิมีปุ่มขึ้นมาอีกทันทีว่าเก็บเลยกับจงไว้ก่อน ข่อยก็เลยย่างผ่านขอนข่อยก็เลยเฮ้ย ให้ข่อยตัดสินใจกันเด้อเดี๋ยวข่อย ให้ข่อยย่างเบิ่งเห็ดรอบๆก่อนว่าข่อยสิถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งบ่เด้อ <laughs> ขอนที่เคยถ่ายให้เบิ่งอ่ะล่ะแต่ว่า ที่ที่ที่มันบ่งามก็มีแต่ว่าที่มันงามมันก็มีอยู่บัดนี้มัน มันบ่พอสิได้เก็บดอกพี่น้อง แพทก็เลยว่าอันคันถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวก็สิว่าให้เก็บเลยเดี๋ยวก็ นั่นนี่นู่นนี่นั่นอีกหั้นนะคือเก่าแพทก็เลย ผ่านย่างผ่านมาซื่อๆแต่ว่าเบิ่งอยู่จอบเบิ่งทุกขอนนั่นแหละพี่น้องจอบดูทุกขอนที่เราเคยเหลือไว้เนาะ มาเบิ่งพัฒนาการของเห็ด ว่าเพิ่นสิใหญ่ให้แพทบ่ นี่เด้อเห็ดอิโนกิลักษณะของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ จับขึ้นมานี่ตรงถ่ายสิเป็นแนวนี้เนี่ยตรงกลางจะเป็นรูนะจ๊ะเป็นรูโหว่ๆเด้อขาบ่ตันนะคะ เห็ดอิโนกิลักษณะของเขาตรงหัวเขาจะลื่นเหมือนเห็ดละโงกตรงอ่าตรงปลายขาเขาจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเด้อค่ะเด้อเป็นเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ย แค่โคนขาซื่อๆเด้อจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ให้เบิ่ง นี่แค่โคนขาเขาเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆมันจะบ่อันนี้โอ้ยคืองามแท้ คือสวยแท้นี่ดูสิ งามมากพี่น้องจ๋าอัวหลัวไปตะแสบคัก แกงใส่หน่อไม้นี่แสบคัก ละลายในปากเลยมัน มันอันนี้ดีมันมันมันเป็นลื่นมันคือเห็ดเข็มทองอ่ะล่ะเพิ่นก็เลยเอิ้นเห็ดเข็มทองป่าเนาะจ้ะเนาะเห็ดอิโนกิ เห็ดเข็มทองป่า ชื่อของอยู่นี่เพิ่นก็มีเด้อจ้ะแต่ว่าแพทย์หังบ่ติดปาก มันบ่ค่อยได้เอิ้นมันเอิ้นตามอ่าที่พ่อแม่พี่น้องอันเพิ่นพาเอิ้นเนาะจ้ะเนาะมันก็เลยติดปากเป็นเห็ดเข็มทองความจริงแล้วชื่อของของเห็ดเพิ่นอยู่เนี่ยมันก็มีจ้ะ และเป็นเห็ดที่กินได้ด้วยในหนังสือที่นี่นะคะ ของแต่ละประเทศก็ให้ศึกษาเบิ่งในหนังสือนำเด้อ <laughs> บ่แม่นว่าเห็นอันแพทย์เก็บนี่แพทย์อยู่ประเทศเดนมาร์กพ่อแม่พี่น้องอยู่ประเทศใดก็ให้ศึกษาดูให้มันมั่นใจ ทางที่ดีซื้อหนังสือมานะคะซื้อหนังสือพื้นที่ท้องที่ที่เราอยู่ มาอ่านมาศึกษาให้ดีแล้วก็ ให้เบิ่งข่าวสาร ให้เบิ่งอ่าตามป้ายต่างๆเพราะว่าในอยู่เนี่ยเขาสิบ่เฮ็ดหยังโดยพลการดอก เห็ดที่กินได้บ่ได้มันสิมีบอกเขาสิศึกษาบอกไว้เบิดนั่นล่ะพี่น้องจ๋าเนาะเขามีให้หมดนะคะ ตามป้ายตามหยังเวลาเขาเข้าป่ามันสิมีป้ายบอกเครื่องเบิดนั่นล่ะ เขาสิเขียนเห็ดตัวเนี่ยเนี่ยเข้าไปป่าใดก็เห็นเขาสิมีเขียนป้ายบอกไว้เลย เห็ดตัวเนี่ยมีเห็ดตัวนี้เพิ่นว่า แต่ว่าหายากแฮงบ่ได้บ่ได้มีหลายคือคือในป้ายเลยเด้อ ในป้ายนี่เขียนไว้ก็จริงแต่ว่าโตเห็ดน่ะหายากแฮง <laughs> เห็ดอิโนกินี่ไม่ใช่ว่าจะเจอได้ง่ายๆนะคะ <laughs> เห็ดนางรมยังหาง่ายกว่าเพิ่นเด้อ เห็ดอิโนกินี่หายากจ้ะ เขาจะขึ้นกับต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะ เห็ดอิโนกิ พี่น้องเอ้ย สวยสุดแล้วค่ะเนี่ย ดูสิเนาะ งามขนาดเลย มันสิเห็นบ่ที่แพทย์เคยบอกให้ฟังว่า ลักษณะเพิ่นสิขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนจังสิเห็นบ่เนี่ยเนี่ย ลักษณะที่แพทย์เคยทายคู่เหมือนให้เบิ่งอ่ะตัวนั้นมันสิขึ้นย้ายๆแล้วก็ดอกมันก็สีคล้ายกันแต่ว่าดอกไม่เหมือนซะทีเดียวนะคะ แต่โดยรวมละคล้ายคลึงกันค่ะ ถ้าคนบ่เคยเก็บเห็ดก็สิแยกบ่ออกล่ะก็สิว่าแม่นอันเดียวกันก็สิ ฟาดเรียบมันก็บ่ใช่ <laughs> ขอลองเอาเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มั่นใจอย่าเก็บกินเด็ดขาดเลย <laughs> แพทนี่ขนาดเก็บเห็ดอยู่ประจำนี่ก็ยังโอ้ยหาลังเถื่อเอ๊ะมันแม่นบ่น้อมันคือบ่คือ มีลักษณะแบบ ผิดแพงไปนิดเดียวแพทโยนถิ่มเลยได้ หาลังเถื่อเก็บมาแล้ว มันแม่นอยู่บ่ บ่มั่นใจโอ้ถิ่มดีกว่าเฮาอย่าไปเสียดายเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง เห็ดบ่ได้ซื้อบ่ได้อันนี้ บ่แม่นว่าของบ่ได้ซื้อก็สิถิ่มขว้างไม่ใช่นะคะ ชีวิตเราสำคัญมากเฮาสิเอาชีวิตเฮาไปถิ่มกับเห็ดดอกเดียวบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเห็ดพิษเนี่ยอันตรายถึงชีวิตเลยจ้า บางชนิดก็อาจสิ แค่ปวดท้องอาเจียนแต่บางชนิดมันบางชนิดมันรุนแรงเนาะมันทำลายระบบข้างในระบบตับไตไส้พุงหมดเลยจ้ะ นี่โอเคค่ะ สวยมากอุ้ยไปไปมื้อนี้ได้เห็ดอ่อนๆเวลาอธิบายอธิบายดนคักเด้อพี่น้องเว้าคักเท่านั้นก็ อย่ารำคาญเด้อจ้ะเด้อก็เพื่อพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะเพิ่นสิได้มั่นใจเนาะจ้ะเนาะอธิบายให้เห็นภาพเลยจ้าโอเคจ้ะไปไปหาเห็ดกันต่อเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องมุเจ้าสิว่าจังไดมันเล็กมากเล็กจริงๆค่ะ นี่ มันหน่อยคักอีหลีเด้อพี่น้องมันเก็บบ่ได้นะคะแบบเนี้ย ให้เทียบกับอ่า เนี่ยรุ่นเนี้ยกำลังกินเนี่ยรุ่นนี้มันถือว่าโอเคจ้ะให้เบิ่งใส่เพิ่นเนี่ยเนี่ย ให้เทียบเบิ่งว่าความเล็กของเพิ่นอันนี้คือว่าซ้ำหัวนี่อ่ะ นิ้วโป้มือนิ้วโป้มือแพทนี่เห็นบ่เนี่ยก็ถือถือว่าบ่น้อยบ่ใหญ่จนเกินเนาะกำลังกินแต่ว่าตัวเนี้ยมันเล็กมาก มันเล็ก ถ้าดอกรุ่นนี้ยังสิว่าใหญ่ก็ยังสิว่าเออโอเคกว่าเนาะเนี่ยน้อยคักพี่น้องจงไว้ก่อนคือเก่าจ้ะนี่ จงไว้ก็สร้างเพิ่นเฮาบ่ได้เก็บไว้ผู้อื่นเก็บคือเก่าเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ เก็บไม่ได้นะคะมันเล็กเกินเนี่ยเออเนี่ยถ้ามันใหญ่เนาะมันก็สิได้ชมความงามของเพิ่นอีกนิดนึงอะค่ะ ว่าสิบ่ถ่ายหมู่เจ้าเบิ่งถ่ายคือเก่า อ้าวกล้องไม่ปิดละจ้ะแล้วนี่อีกเป็นตับๆเด้อพี่น้องนี่แม่นเบิดเลยเด้อเห็ดนางรมข้างบนนั่นน่ะทากกำลังกินแล้วนั่นเนี่ยตัวทากกำลังกินนะ จะสร้างเพิ่นเถาะเนาะนี่นี่แม่นเบิดเลยแต่ว่าขอโทษทากเล่นเป็นตะหน่ายเลย แม่นเบิดก็จริงแต่ว่าทากลุย ลุยมากขอนนี่ที่แพทมาตอยเอานะนี่ อันนี้ห้อยห้อยเข้าเจ้ามาตัดเอา นี่เนี่ยมันก็บ่ทันได้ใหญ่เพราะเฮาสิเก็บได้เนาะจ้ะเนาะมันก็เนี่ย น้อยๆทั้งนั้นเลยบ่เป็นหยัง เนาะจงไว้ นี่ที่เหลือไว้เที่ยวก่อนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในต้นที่ซอยเที่ยวก่อนก็บ่ทันใหญ่ ใหญ่ใหญ่บ่เต็มที่ปานใดนี่ก็โอ้ยนี่ก็บ่ใหญ่ เพราะว่าหิมะมาถือเล่าเนาะมันก็เลย หิมะ น้อยก็ตกน้อยก็เศร้าประมาณนี้ แต่ว่าก็สิเก็บเลยล่ะมื้อนี้ที่ก็เก็บเฉพาะที่มันเก็บได้น่ะ คือเก่า เอาเฉพาะที่เราสามารถเก็บได้ เออ ที่เหลือจงไว้ค่ะถ้าบ่ได้มาเก็บก็บ่เป็นหยังว่าเก็บเก็บหลายรอบแล้วเนาะ ก็น้อยโพด ที่ขึ้นมาใหม่ก็มีอีกเด้นี่เห็นบ่ ที่ขึ้นมาใหม่นี่เห็นบ่ นี่ ข่อยเอาเลยซะ ข่อยขออนุญาตเถอะเก็บเลยล่ะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องมาวันนี้ แพทย์สิพาพ่อแม่พี่น้องเก็บก่อน ก่อนที่เล่าสีอัน เล่าสีเฉาถิ่มซื่อๆเนาะจ้ะเนาะเบิงเบิงท่าทาง เริ่มซ้ำแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเพราะว่าไอ้หิมะ หิมะ น้อยก็ว่าหิมะตกน้อยก็ว่าอัน มันก็สิบ่ได้ใหญ่เนาะจ้ะเนาะก็เลยสิเก็บเลยเด้อบัดนี้เฮ็ดที่ที่จงไว้มื้อนั้นน่ะล่ะ สิพาเก็บไปเลย นี่ ปาดเอาคือหมูเจ้าว่านั่นล่ะนี่ เอาไปผัดเอาไปแกงก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะ ที่นี่บ่ได้จงแล้ว มาหลายรอบแล้วเบิ่งท่าทางคือสิบ่ได้ใหญ่ให้ ให้ได้เก็บแบบอันนี้ดอกก็เลยว่าโอ้ย ข่อยเก็บแล้วเด้อบัดนี้ นี่มันสิเริ่มซ้ำแล้วมันสิเริ่มเหี่ยวแล้ว <laughs> เห็นบ่ สุดนี่เอาไปก่อน เนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่นั่นมันสิบ่ได้ใหญ่เด้ เบิ่งท่าทางมันเป็นสีเหี่ยวๆแล้วไหม มื้อนั้น ส่งสีใหญ่อยู่บัดที่นี่อัน หิมะมาตกใส่อีกนี่ยังเป็นขาวๆหมอกๆอยู่เลย จำได้บ่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ่อวดแล้วมื้อนี้มากับสัตว์เลย <laughs> พาหมู่เจ้าสัตว์เลย เก็บเลยจ้า เก็บ เห็ดอ่อนๆเลยบัดนี้ ไปโยนปนก็เห็ดอิโนกิบัดก็สิกอดกันอยู่หันติ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสตัดให้เบิ่งต่อ ขอเก็บเห็ดออกจากกันก่อนลืมไป ได้แล้ว เห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องจ๋าอุ้ยข่อยก็นั่งแบบ นั่งพาดค้อนเลยได้นี่ <laughs> เห็นโพดละเนาะนี่ ตัดเอาเลยจ้า พามาเก็บแล้วเด้อนี่ จัดเลย ผู้ใดสิว่าหน่อยก็สร้างมื้อนี้ข่อยสิเก็บแล้ว เพราะว่า ข่อยย้านข่อย มาเที่ยวหน้ามันสิเน่าหั่นแหม เบิ่งท่าทางคือสิ สิ คือสิบ่ใหญ่ล่ะล่ะ กินอ่อนๆ กินอ่อนๆไปเลยจ้า ดีกว่าบ่ได้กินเนาะ เพราะว่าอากาศช่วงนี้แปรปรวนค่ะ ได้ยินข่าวว่าหิมะสิมาอีกจ้ะ ก็เลยว่าโอ้ย คันเราสิได้ถืกหิมะหลายรอบบัดนั้นเราก็สิซ้ำ ฟ้าวเก็บก่อนเถาะกันนะ นี่อันหิมะตกไปวัง แข็งไปวังสองมือ มือที่สามละลาย เห็นบ่นี่หิมะหากะละลายไปนี่เห็นบ่นี่ขาวๆเนี่ยเนี่ย <laughs> โอ้ นั่งเมื่อกี้นั่งผิดท่า เดี๋ยวขอนใดที่เหลือไว้สิไปไล่เก็บให้เบิดเลย เพราะว่า อากาศมันแปรปรวนอันปีนี้พี่น้องจ๋า อากาศแปรปรวน เห็นหมู่เจ้าเห็นนำข่อยบ่ล่ะข่อยตั้งกล้องไว้ทางใต้นี่ข่อยก็นั่งตัดนี่ เห็นแหน่บ่เห็นแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อ ฟาดเรียบเลยมื้อนี้ เป็นไดหมู่เจ้า จัดไปโดนใจ อ่อนๆแซ่บๆไปลาบ กินอีกแซ่บๆเบิ่ง นี่ตัดเอาเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องน้อยบ่น้อยก็ได้ ฟาดเรียบแล้ว โอเคจ้ะ โยนไปถือกันคือเก่า ฝั่งนี้บัดนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้บ้านเดี๋ยวเบิดแค่นั้นเด้อ เยอะเยอะ <laughs> เพราะว่าเห็ดเท่าหลายอยู่ เนี่ยตัดเอาเลยเนี่ย เก็บหรือว่าจะตัดเอาเลยสิก็ได้เนาะ นี่ อ่อนๆเลยบัดนี้เจ้า ได้กินเห็ดอ่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทากเล่นแล้ว เนี่ยทากกำลังเล่นทากตัวน้อยๆ มานอนรอเลยมันก็สิ คือสิบ่ได้ใหญ่ดอก ทากแล้วก็สิเล่นไปเบิดเลย บ่ได้กินดี โอ้ย หน่อยหลายก็เก็บยากเติบอยู่เด้อจ้ะ นี่ พี่อีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อ ข่อยว่าข่อยตั้งกล้องน้ำ ตั้งลายนี่ดีกว่าพี่น้องเห็นอยู่ดอกเนาะ ไปเห็นไหวหมองหนึ่งป๊าดพี่น้อง เดี๋ยวต้องเอาบันไดไปปีนเอา <laughs> ต้องเอาบันไดไปปีนเอาจ้ะมัน มันอยู่อันแบบมันอยู่เทิงขอนมันอยู่สูงเติบอยู่จ้ะมันเอาบ่ถึง ถ้าได้บันไดไปปีนเนี่ยยืนเก็บเอาเลยจังสิไหม จ้าจ้ะ อุ้ยอ่อนโอลัวเลยจ้ะ มันแสบ แสบกว่าเห็ด เห็ดอ่อนๆเนี่ยมันแสบกว่าเห็ดเถาพุ่นเด้อ เนาะ แสบแห้ง ให้เราขูโขบโขบลงโหลดน้ำเก็บเอาก็ได้ดอก โอเค สวยมาก เดี๋ยวสิทางนี้เดี๋ยวสิยื่นมือไปเก็บมา ให้เบิ่ง ได้มาแล้วจ้ะ อ่อนๆงามๆเลย แปดเลิศแห้งพี่น้องเอ้ยนี่ อ่อนๆเลยจ้าเป็นไงคะนี่ อ่อนๆเอาไว้ถ้าใส่ต้มหยอกต้มยำได้เบิดนั่นล่ะ แซ่บๆเบิดเลยจ้ะ อร่อยไปเลยเนาะ กล่องข่อยปิดบ่ได้ มันเป็นยิกยิกยักยัก หันเห็นบ่โอ้ยเดี๋ยวตัดเอาตัดเอา ตัดให้มันคูลงกระตาเลยนี่ได้บ่นะ สิเนาะ โอเคจ้ะ ตัวนั้นก็น้อยโพดก็สิจงไว้คือเก่า อีกรุ่นหนึ่งก็ยังมีอยู่จ้ะ มันยังมีอีกอยู่ ตัวนี้ ตัวนี้จงไว้ก็ได้ จงแน่เก็บแน่ละพี่น้องมันมีหลายรุ่น มาดามพามาเก็บเห็ดนางรมอ่อนๆอีกแล้วบอกแล้วปีนี้ พุ่นน่ะเบิ่งติล่ะเป็นตับๆอยู่เห็นบ่ อือหือนี่จัดฟาดเรียบไปเลยเห็นบ่น่ะเห็นบ่ถากกำลังร้อนเนี่ยเนี่ยถาก คันเฮาบ่เก็บถากเราก็เก็บ <laughs> ถากเราจัดการเลยจ้ะนี่ จะให้เบิ่งทางไต่นี่มันมีบ่กำลังสิกำลังสิขึ้นจ้ะ พุ่นน่ะเต็มอยู่ กำลังจะขึ้น เพียดอกน้อยๆเพิ่นน่ะเว้ยเป็นตับๆจ้ะ เป็นตับๆเลย นี่เห็นบ่ น่ะ น่ะ อี โหดเนี่ยเนี่ยโอ้ยถากไหม ถากจ๋าออกมาสิจ้าอย่าเล่นเลยเพียถากข้างนั้นเลย ตัวนี้ ตัวนี้เอาก่อนนี่ กำลังงามๆเลย <laughs> อดเก็บบ่ได้เห็นบ่ นี่จ้ะ สวยเลยนี่รุ่นนี้แซ่บ แซ่บมากจ้ะนี่ เพียหลายเติบจ้ะ เฮ้ยสิ ผลมือถากกว่าน้อยเนาะ นี่อีกหมองหนึ่งที่เฮาจงไว้เด้อพี่น้องแล้วก็มีอีกขอนหนึ่งว่าสั่นแพ็กก็คือสิบ่ทันยางขึ้นไปดอกเนาะมันยังบ่ใหญ่จ้ะพี่น้องจ๋าเขายังไม่โตเลยค่ะ แพทก็สิบ่ขอยางขึ้นไปเด้อจ้ะเด้อเพราะว่า ยางขึ้นไปก็สิเสียเที่ยวซื่อๆเนาะยังไม่โตแต่ตัวเนี้ยโตแล้วเอาได้ ค่อยมาเก็บที่หลัง คิดว่าหนาสิยังบ่ใหญ่ดอกเพราะว่าพอดีหิมะมาชะงักเพิ่นเนาะ หลังจากที่แพทย์เก็บไปเที่ยวนั่นนะ เนี่ยที่จงไว้อีกเป็นตับๆนี่ที่แพทย์ว่าจงไว้เพิ่นใหญ่ละเห็นบ่ก็พันใหญ่จ้ะ ยังบ่ใหญ่เนาะ โอเค เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งอีกขอนหนึ่งก็สิพาเมื่อแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่า ขอนนั่นสิบ่ขึ้นไปเบิ่งดอกเพราะว่า ขี้ขานปีนเขาขึ้นไปไหม เอาจานอ่อน ได้เห็ดอ่อนๆไปกินแสบๆมื้อนี้เนาะ อ่อนสุดๆเลย โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะที่แรกว่าสิพาไปเบิ่งอีกขอนหนึ่งคือสิบ่พาไปดอกเพราะว่าคิดว่ามันจะจะสิน่าจะยังบ่ใหญ่อาจจะขึ้นแล้วแต่ยังไม่โตเหมือนกันเพราะเห็ดเห็ดมันโตช้าเพราะมันเจออ่ะหิมะเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะ มาถ่ายธรรมชาติให้เบิ่งก่อนสินี่อันนี้คือเห็ดหางไก่งวงเด้อจ้ะเด้อ หางไก่งวงเห็นบ่สีคล้ายใบไม้เลยเขาแก่แล้วจ้ะเฒ่าแล้ว เบิ่งลมก็กำลังมา คือกันกับฝนสิมานี่แหละพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แพทก็เลยว่าโอ๊ยบ่ทันไปเบิ่งดอกเมือบ้านดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อฝนตกเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM ด้วยจ้ะเด้อขอบคุณอัน MADAM HED อ่าทั้งทาง YouTube ทั้งชาวแฟนเพจด้วยจ้ะเด้อ MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจก็น่ารักแฮง ทั้งแชร์ทั้งไลค์ทั้งโอ้ยขอบคุณหลายๆบ่ได้คอมเมนต์อ่าบ่ได้ตอบคอมเมนต์ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง รักเหมือนเดิม โอเคจ้ะมื้อนี้เฮาก็ถือว่าหมานเนาะนี่มื้อนี้ได้สองเห็ดเห็ดอิโนกิและเห็ดนางรมอ่อนๆแบบนี้คืออ่อนแห้งอ่อนคักอ่อนแน่รุ่นนี้คืออ่อนมากเนี่ยมือสองมือก่อนทามาเนี่ยบ่ได้พอในสภาพนี้เลยพี่น้องหิมะเต็มเลยเพิ่งละลายเมื่อคืนนี่ละละลายเสร็จแพ็กกะฝ่าวมาเลย แล้วก็ ขอโทษขออภัยเด้อถ้าอันบ่ถือใจพ่อแม่พี่น้องอันอันท่านบางท่านที่เพิ่นอาจสิว่ามันหน่อยมันหน่อยค่ะอีหลีแต่ว่าขออนุญาตเก็บเพราะว่าหยังพี่น้องดูสังเกตเห็ดเห็ดเริ่มช้ำแล้วค่ะนี่หมู่เจ้าเบิ่งเด้อนี่มันเริ่มซ้ำแล้วนี่เห็นบ่เนี่ย มันมันก็สิ อาจจะโตนะ เป็นบางส่วนแต่ว่าคิดว่าเนี่ยมันเริ่มซ้ำแบบ มันบ่สดนะแม่พี่น้องอ่ะถ้าสดแบบนี้โอเคอาจจะใหญ่ถ้าสดแบบนี้แต่อันนี้คือฉ่ำน้ำแล้วเห็นไหมเนี่ย ลักษณะเนี่ยฉ่ำน้ำคักแล้วนี่เห็นบ่มันบ่สดแบบ ถ้ามันสดสดแบบ ปิ้งปิ้งคือจังสีเนี่ยโอเคนี่คือเห็ดสดเนาะจ้ะเนาะให้ให้เบิ่งความแตกต่างเนี่ย เดี๋ยวสิว่าเป็นอย่างคือเก็บเนี่ยหิมะห้ามพันเดละลายเนี่ยเห็นไหมมันจะฉ่ำน้ำมากอันนี้คือสดนี่แบบนี้สดนี่แบบนี้ก็สดจ้ะนี่ โอเคจ้ะ ก็เก็บไปแล้วจังใดก็สร้างพี่น้องจ้ะ ก็ รุ่นนี้ก็แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะขอโทษขออภัยน้ำเด้อถ้าบ่ถือใจอัน อันบางท่านเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะเจอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายนะคะ